โอ้ ดอกสบางามเลยจ้า ตัดไปซ้ำมึงก่อน ตัดดอกสบาไปซ้ำก่อนนะจ้า ดอกมัน
สวัสดีครับมื้อนี้สิได้ปักชำดอกหยังน้ออันนี้แม่บ้านบอกเฮ็ดนี่ข้อยก็ถามแหน่แม่ใหญ่ดอกหยังอันนี้
โอ้ ดอกสบาจ้า
สบา ดอกสบา สิเอาช่วงระยะสามสิบเซนนี่แหละครับนี่สามสิบเซน สามสิบเซนสิได้ปักชำเพราะต้นสบานี่มันง่ายครับ ก็สิเอาท่อนละสามสิบเซน ท่อนละสามสิบเซน นี่เป็นสบาสีหยังแหละเจ้าคือสิมักเฮ็ดละแม่พร
สีเหลืองเนี่ยจ้า สีแดงผสมกันจ้า
ปักซ้ำไปหลายๆเลย แล้วจังสิแยกเอา ใช้อันใดสีแดงมา ตัวนี้บ่สีแดง
สีเหลืองค่ะตัวนั้น
ตัวนี้ดอกสีเหลือง สีเหลืองต่อไปไม่จีมาหมายไว้ ไปเอาไม่จีมาไหนไปไม่ไง สบาสีแดง กิ่งเล็กๆนี่สีเหลือง บานี้ก็ จะต้องเอาใบมันออกซะก่อนครับ สิเอาใบมันออกก่อน ปาดอันนี้มันออกให้เบิด แล้วตัวนี้ก็เสียมจังหน่อยครับ แล้วก็สิกรีดเพื่อให้มันแตกราก ต้นสบายแตกรากง่ายครับ ถ้าจะนำใบมันเอาออกซะก่อน เนี่ยมันแตกยอดใหม่ ต้นสบานี่ แต่ก่อนจะเอามาจะมาซ้ำเลยบ่แม่พร
จ้า ตัดกิ่งมันมากับปลูกโลดบ่แม่นซ้ำจ้ะ
มันเกิดง่ายอยู่บ่หรือช้า
เกิดง่ายจ้า เดือนหนึ่งมันก็ติดแหละ บ่ถึงเดือนจ้ะบ่ถึงเดือน
แต่มื้อนี้สิซ้ำ สิเฮ็ดวิธีปักซ้ำใส่น้ำยาเร่งราก นี่แหละครับสิปักซ้ำแบบนี้ล่ะ สิปักซ้ำแบบนี้แหละครับ ทั้งนี้ก็ สิซ่อมมันดีๆครับ
สีเหลืองจ้ะ
อันนี้สีเหลืองสีไม้ไว้จังซี่ล่ะ สีไม้ไว้จังซี่ล่ะสีเหลืองนี่ สีเหลืองก็สีไม้ไว้ในนี่ล่ะ อันนี้น้ำยาเร่งรากตัวนี้เพิ่นบอกว่า สิเอานี่น้ำยานี่ ใส่แค่ฝาเดียวครับ ใส่สองก็ได้นะ อืม เอาเอาตัวที่มันแตกที่ตัดมันแตกออก แล้วก็สิกรีดครับ กรีดจังน้อย ครับ แช่ไว้ ก็สิแช่ไว้นี่ล่ะ ปักซ้ำแช่น้ำยาเรียบร้อยแล้วครับก็สิได้เอามาซ้ำลงถุงนี่แหละครับ สิซ้ำลงไปจัก เจ็ดเส้นครับ สิซ้ำลงไป ซ้ำลงมา ก็สิได้ปักซ้ำครับดอกสบาครับ
เดี๋ยวจะเอา
บัดนี้ก็สิใส่ถุงควบแน่นครับ สิใส่ถุงพลาสติก ถุงพลาสติก การปักซ้ำ แบบง่ายๆครับ ขอขอบคุณผู้ที่ติดตาม กดไลค์กดแชร์ในเด้อครับเด้อคลิปการปักซ้ำ ดอกสบาครับผม